สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการของพวกเรานะคะ ซึ่งโครงการของเราชื่อว่า MASK FREE FR YOU ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะคือ 1. ลดภาระค่าใช้จ่าย 2. ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 3. ลดปัญหาการไม่มีหน้ากากอนามัยสำรองไม่เพียงพอค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของโครงงาน นักศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ สถานที่ดำเนินการ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ลักษณะกิจกรรม 1. วางแผนประชุมกับสมาชิกภายในกลุ่มเกี่ยวกับการดำเนินงาน 2. จัดหาซื้อหน้ากากอนามัยและถุงใส่หน้ากากอนามัย 3. สมาชิกในกลุ่มร่วมกันแพ็คหน้ากากอนามัย โดยใส่หน้ากากอนามัยในถุงละ 5 ชิ้น ติดสติกเกอร์น่ารักน่ารัก เพื่อดึงดูดความสนใจ 4. กระจายแจกหน้ากากอนามัยให้กับนักศึกษาและบุคลากรในรั้วมหาวิทยาลัย 5. จัดทำ Google Form เพื่อประเมินกิจกรรมขณะดำเนินงาน ผลการดำเนินงานได้มาจากแบบประเมินใน Google Form หน้ากากอนามัยมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน 81.6% ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อหน้ากากอนามัย 55.9% ความพึงพอใจต่อโครงการ 73.2% มีประโยชน์ต่อนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร 74.9% สรุปผลการทำโครงการ อ้างอิงจากแบบประเมินใน Google Form กลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่รู้สึกพึงพอใจต่อโครงการที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อหน้ากากอนามัย และหน้ากากอนามัยมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน ข้อเสนอแนะที่ได้จากกลุ่มเป้าหมาย โดยอยากให้ใส่แผ่นพับใบความรู้ สอดแทรก และอยากให้จัดวางแจกจ่ายในสถานที่ต่างๆ